สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ 2 ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กันยายน 2564 ที่จะถึงนี้ ซึ่งมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลขนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้ว 35 งวดติดต่อกันสำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะเช็คเฉพาะงวดแรกกับงวดสุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 12 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวบนนะครับมาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 เดือน 2 ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ 16 เดือน 1 ปี 1บวก7เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก8เป็น18ก็จะได้เลขดับ8ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน2 7 8ไม่มีใน2ตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่1หน้านี้จะดับงวดที่1ถึงงวดที่12นะครับ4ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ งวดที่3 4ก็ไม่มีใน2ตัวบน2ก็ไม่มีนะครับ ดับทุกงวดนะครับผมผ่านนะครับหน้านี้จะดับงวดที่13ถึง24 5ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ2ก็ไม่มีใน2ตัวบน ดับตลอดนะครับผมผ่านนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่15ถึง35 3ไม่มีใน2ตัวบน9ก็ไม่มีนะครับ ดับตลอดนะครับ มาถึงงวดสุดท้ายเลยนะครับคืองวดที่16สิงหาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่1สิงหาคม0บวก2เป็น2 2บวก0เป็น2 2บวก3เป็น5 5บวก9เป็น14ก็จะได้เลขดับ4ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน50 4ไม่มีใน2ตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่35ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่1นี้เราจะได้เลข ดับ2ตัวบนงวดที่1กันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16สิงหาคม6บวก7เป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก3เป็น22ก็จะได้เลขดับ2ดังนั้นสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวบน งวดวันที่1กันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข2นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2จะใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่11บวกด้วยแถวที่18แล้วก็บวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่1เดือน2ปี63ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16เดือน1ปี 3 1บวก0เป็น 1 1บวก3เป็น 4 4บวก5เป็น 9 9บวก6เป็น 15 ก็จะได้เลขดับ 5 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน 2 7 5 ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ ดับ2ตัวบนเป็นงวดที่ 1 หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะครับ งวดที่ 2 8 ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ 6 ก็ไม่มีใน2ตัวบน ไม่มีดับตลอดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึง 24 2 ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ 6 ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึง 35 4 ไม่มีใน2ตัวบน 1 ก็ไม่มีใน2บนนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 1 สิงหาคม 0บวก0เป็น 0 0บวก0เป็น 0 0บวก5เป็น 5 5บวก6เป็น 11 ก็จะได้เลขดับ 1 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน 50 ดับติดต่อกันเป็นงวดที่ 15 นะครับ 1 ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ ดับติดต่อกันเป็นงวดที่ 35มาดูนะครับว่าสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวบนงวดวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 16 สิงหาคม 6บวก6เป็น 12 12บวก5เป็น 17 17บวก6เป็น 23 23บวก2เป็น 25 ก็จะได้เลขดับ 5 ดังนั้นสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวบน งวดวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 5 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 จะใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 15 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 2 ตัวบนนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 เดือน 2 ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่ 16 เดือน 1 ปี 63 1บวก7เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก9เป็น17 17บวก9เป็น26ก็จะได้เลขดับ6ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน2 7 6ไม่มีใน2ตัวบนนะครับดับ2ตัวบนเป็นงวดที่1หน้านี้จะดับงวดที่1ถึงงวดที่12นะครับ งวดที่2 7ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ4ก็ไม่มีใน2ตัวบน ดับทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่13ถึง24 1ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ1ก็ไม่มีใน2ตัวบน7ก็ไม่มี ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่25ถึง35 7ไม่มีใน2ตัวบน8ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ ดับทุกงวดนะครับมาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่16สิงหาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่1สิงหาคม0บวก6เป็น6 6บวก0เป็น6 6บวก7เป็น13 13บวก8เป็น21ก็จะได้เลขดับ1ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน50 1ไม่มีใน2ตัวบนนะครับดับ2ตัวบนเป็นงวดที่35ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลข ดับ2ตัวบนงวดที่1กันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่16สิงหาคม6บวก5เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก1เป็น13 13บวก6เป็น19ก็จะได้เลขดับ9ดังนั้นสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวบนงวดที่1กันยายนที่ถึงนี้ ได้แก่เลข9นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ เลขดับที่ได้ทั้ง3สูตรนี้ ได้มาจากการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในอนาคตผมก็ไม่ทราบว่ามันจะยังจะดับงวดนี้อีกหรือเปล่านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ